เก้าดีกว่า
ยากกว่ากูอีก เอาวะเอาเก้า
แปด เจ็ด
เจ็ด
หก
ห้า
สี่
สี่ สอง แล้วพี่เบิร์ดก็อยู่ตรงนี้นะคะอ่ะอ้อมหลีกให้พี่เบิร์ดอยู่ตรงนี้นะคะนี่คือแขกรับเชิญของเราซึ่งวันนี้ไม่ได้มีแค่แผ่นกระดาษแข็งๆอย่าง standee นะคะคือเสียงของคนที่รอคอยและคิดถึงพี่นะคะเพราะว่าเราเห็นพี่เบิร์ดครั้งสุดท้ายที่อ้อมจำได้คือจากคอนเสิร์ตขนนก
ใช่ครับ
กับดอกไม้ The Original Returns
ครับ
ซึ่งตอนนั้นมาตั้งแต่ต้นปีนะคะ
ใช่ครับ
พี่เบิร์ดหายไปจากพวกเราตั้งนานคิดถึงพวกเราแค่ไหน
โอ้คิดถึงมากครับคิดถึงเสียงกรี๊ดคิดถึงเสียงคิดถึงใจของตัวเองที่ตุบตุบตุบเวลาจะมีงานอย่างวันนี้มันเป็น
ค่ะ
มันยิ่งกว่าทำบุญให้ตัวเองอีกอะ
อ่าฮะ
คือทำบุญแล้วกรวดน้ำให้ใครก็ตามใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
อ่าฮะ ค่ะ
แต่การที่เราทำดีเนี่ยแล้วเราก็ยังมีวันนี้อยู่อ่ะพี่ว่ามันเหมือนการทำบุญให้ตัวเองบุญย้อนกลับมาหาเรากลับมาให้เรามีความสุขกันมันมีความสุขจริงๆอ้อมเมื่อคืนนี้พี่นอนไม่หลับเลยอ่ะท่านผู้ชมครับขออนุญาตถอดเสื้อหน่อยนะครับร้อนครับ
เออ เอาละ เพิ่งเริ่มไม่เกินสิบห้าประโยคก็ถอดเสื้อตัวหนึ่งแล้ว
ผู้ชมครับขออนุญาตถอนเกงได้ไหม
เอออันนี้ไม่ได้ อันนี้เยอะไปเอาทีละตัวเอาทีละตัวเอาทีละตัวแล้วพี่เบิร์ดตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้กับคอนเสิร์ตที่พี่เบิร์ดหายไปเตรียมตัวอะไรมาบ้างคะ
โอเค โอ้จริงๆแล้วไม่ได้ไปไหนเกินตึกเลยนะครับ
ค่ะ
พี่เบิร์ดก็ซ้อมมีการเรียนต่อเรื่องเต้นมีการเรียนต่อเรื่องร้องนะครับแล้วก็
ค่ะ
exercise จันทร์ พุธ exercise
อ่าฮะ
อังคารพฤหัสเรียนเต้น
อย่างพี่ยังต้องเอ็กซ์ไซส์อีกเหรอ
อ้าวไม่งั้นจะปิ้งเด้งขนาดนี้หรอ
จ้า ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ
จับ นี่เด้งดึงดึงดึง
ของเขาของเขาเด้งจริงๆนะคะอันนี้ของเขาเด้งจริงๆนะคะ
ของก็เด้งครับ ดึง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 
เราไม่ได้เจอนานแสดงว่าดูแลตัวเองมาตลอดเพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้
ใช่พี่เบิร์ดเดินมาได้เพราะความรัก
ค่ะ
ที่ทุกคนมอบให้พี่เบิร์ด
ค่ะ
ที่พี่เบิร์ดให้ให้ทุกคนไปเพราะฉะนั้นรักคำเดียวทำให้ฉันได้ไปต่อ
อืม
กิจกรรมทุกอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นที่เป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นจากความรักทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องมองมามันมีค่าสำหรับพี่เบิร์ดมากสำหรับเพลงนี้ครับ
นะคะความรักเป็นสิ่งที่ดีและถ้าใช้มันในการนำทางในการที่จะทำอะไรสักอย่างมันจะเป็นสิ่งที่ดี
มากมากครับ ใช่ครับ ประสบความสำเร็จหมดเลยครับ
ใจเหลือเกิน ไม่รู้ว่า เกินจะทำอะไรทำอะไรมันก็เพลินเพลิน กับใครมากมาย น้องทำไม ทำไมไม่มองในสิ่งที่มี ทุกเอาสุขไปผูกกับใจใครเขา ก็แค่เหงาบ้างไรบ้างสบาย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  มีใครมาเทียบเปรียบรักเราเล่นเป็นรักลองอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้เธอนั้นเป็นแค่เพียงสะกิดที่กระดูกใคร
มา เชิญเลย
ครับเย้มาแล้ว
มาขอเสียงให้ต้ากับสองนะคะ
That's the way.
นะคะอ่ะ สาวสวยคนนี้นะคะดีกรีนางเอกพันล้านนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ
เย้ วัน
อ่ะเชิญ
วัยรุ่นนะพี่ตอนผมเป็นวัยรุ่นนี่แบบผมไป cast เลยอะ
คุณไป cast อะไร
คอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดผมเต้นไม่เป็นแต่ผมไป cast ครับ
คุณไปเต้นด้วยท่าไหนไหนโชว์ดิ
เฮ้ย
จริงๆพี่จริง
จริงเหรอ
ๆครับ
โจโจโจเต้นด้วยท่าอะไร
มีการ cast อยู่ที่จุฬา
อ่า
เออ
ผมไปสมัคร แล้วอยากคืออยากเราเราเราอยากไปร่วมเวทีกับพี่เขามากๆเลย
อ่าฮะ
ก็ก็ไป cast ครับก็เต้นไม่เป็นแต่ไป
แล้วคุณเต้นท่าไหนตอนนั้น
เออ
โอ้
เริ่ม battle
อ่า คุณเต้นท่าไหนคุณเต้นท่าไหน อ่าตอนนั้นเพลงอะไรตอนนั้นเพลงอะไร
ท่านี้เลยพี่ ก็เพลงพี่เบิร์ดสักแต่ฮะสักเพลงหนึ่งตอนนั้นแต่จำไม่ได้แล้ว
ค่ะ
แต่ผมเป็นอยู่ท่าเดียวผมก็ไปเลย
อ่า มันเข้ากับเพลงมั้ย
ครูอูครับผ่านหรือยังครับผม
ไอ้ท่าคู่หู
คือเป็นอยู่ท่าเดียวครับพี่แบบว่า
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าถ้าจะไปไม่ไปจะไปไม่ไปคือถ้าไปไปเลยใช่ไหมถ้าถอยเอ๊ะจะไป
มันเป็นท่าละละละลังอะเนาะ
เออถ้าจะไปไม่ไป
เขาเรียกว่า running man
อ๋อ Running Man
อ๋อ
ผมผมเป็นแฟนคลับดูคอนเสิร์ต
ค่ะ
ดูทุกคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดผมก็ไปดู
ใครจะเชื่อ
ค่ะ
นะครับ
เนาะ
จริงๆครับพี่
โอ้เป็นเกียรตินะครับ
ก็เลยสักครั้งหนึ่งอยากจะมีโอกาสร่วมงาน
ค่ะ
จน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 โตขึ้นมาหน่อยก็มีโอกาสได้ร่วมงานเพลงด้วยกัน
ค่ะ
เพลงเพลงกอดกอดกันนะนะนะอันนั้นผมแต่งเมโลดี้เฉยๆ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับผมแต่ร่วมงานเต็มๆจริงๆก็เป็นเพลงแฟนจ๋านะครับ
ค่ะ
อืม
แฟนจ๋าแล้วก็โอ้ละหนอ My Love
โอ้แต่หน่อไมเลิฟ
แล้วก็ Loving You Too Much
ค่ะ
ครับผม
สามเพลงนี้ที่ทำให้คุณได้ร่วมงานกับพี่เบิร์ตแต่ไม่เคยขึ้นเวทีกับพี่เบิร์ตเลย
ไม่เคย
อันนี้มันเหมือนเหมือนเหมือนหยามหยามไหม
ขนาดอ้อมยังได้ขึ้นแล้วอะโจ้
จริง
ขนาดเรายังได้ขึ้นแล้วเลยเธอ
แต่ในที่สุดท่านผู้ชมครับ
เรายังไม่เคยเลย
โจ้ก็มาถึงจุดนี้ได้แล้วครับ
ทำไมถึงมาถึงจุดนี้ได้เพราะอะไรคะพี่เบิร์ตวันนี้เขามาถึงจุดนี้ได้เพราะ
ได้
ทุกคนเนี่ยมีความเพียรทั้งนั้นเลยนะครับแล้ววันหนึ่งก็จะจะได้มาบรรจบกันเองพี่เบิร์ตว่า
ค่ะ
คือเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ไงพี่เบิร์ตมีน้องๆเต็มตึกเลยพี่เบิร์ตอยากร่วมงานกับทุกคนเลย
ค่ะ
ที่รักเรา
ค่ะ
และที่เรารักและทุกคน
ค่ะ
คือทุกคนต้องรู้ว่าถ้ามาร่วมงานกับพี่เบิร์ตเนี่ยพี่เบิร์ตเป็นกรรมกรบนเวทีกรรมกร on stage
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาต้องต้องเหนื่อยมากเพราะฉะนั้นแต่ละคนคงไปฝึกวิทยายุทธกันมากว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่คือในมุมของพี่เบิร์ตและมุมของคุณแล้วคะคุณโจ้สามเพลงที่คุณทำมาและครั้งนี้จะมีเพลงใหม่กับพี่เบิร์ตไหมคะ
เออเพลงใหม่มีแน่นอนครับ
ชัวร์ป้า
ก็ไม่เชื่อนั้นเป็นเพลงโปรดเลยแล้วก็
ไม่น่าเชื่อว่าหน้าฝรั่งแต่ชอบอมพระมาพูดว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนร้องให้ฟังหน่อยสิ
องค์พระ
โอ้ยจะดีเหรอคะ
ดี
ไว้ไว้ไว้ร้อง รอฟังบนอ่าในคอนเสิร์ตดีกว่า
เออเห็นไหม เด็กก็ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆนะเว้ย
เออตาคนล่าสุดเคยร่วมงานกับพี่เบิร์ดไปแล้วหนึ่งทีบนเวทีเดอะสตาร์ตอนนั้นเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ โหตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นใครอ่ะแบบ
อ่ะแล้วหนูไม่รู้จักตัวเองเหรอคะ
คือ <laughs> เหมือนเหมือนกับเป็นแค่แบบผู้เข้าแข่งขันที่อยู่ดีๆโหมีพี่เบิร์ดมาร้องเพลงข้างๆ
ค่ะ อืม
แบบไหลชนไหลอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกแบบดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ
แล้ววันนี้เป็นยังไงคะกับการที่พี่เบิร์ดเชิญหนูขึ้นมาบนเวทีของพี่เบิร์ด
ต้องขอบคุณพี่เบิร์ดมากๆที่แบบ
ครับ
คือหนูเป็นรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่เอ่อได้มาร่วมคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดแล้วก็รู้สึกดีใจและยังตื่นเต้นอยู่จนถึงตอนนี้ค่ะ
แต่ตอนนี้หนูรู้แล้วใช่ไหมว่าหนูเป็นใคร
<laughs> รู้รู้รู้ตัวเองแล้วค่ะ
หนูรู้แล้วนะคะ
ค้นพบตัวเองแล้ว
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่เบิร์ด เคยร่วมงานตอนเด็ก ๆ อย่างเดียวคือเอาเพลงไปร้องนะครับ
อ๋อนั่นเขาไม่เรียกร่วมงานเธอไม่เขาเรียกว่าใครๆก็ทำกัน
ผม ไม่ไม่เรียกใช่ไหมครับ เหรอ
เอาเพลงพี่เบิร์ดไปร้องไม่ต้องร่วมว่ะเฮ้ย
ยังใช่ไหมครับ
เออใครก็ได้
ยัง
อ่ะอ่ะแล้วอ่ะคิดว่าร่วมก็ได้อ่ะอ่ะอ่ะตอนเด็กได้ร่วมงานทางเดียว
ใช่ครับ
อืม
แล้วพอตอนโตมารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ก็ดีใจครับยังแปลกใจอยู่ว่า มาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ในที่สุดแล้วก็มาถึงจุดนี้แล้วครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนจะรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ว่ามาถึงจุดนี้แล้วก็ณวันนี้มานั่งตรงนี้ได้ยังไงนะครับ
เขาคิดดีไงอย่างที่พี่เบิร์ตบอกเมื่อสักครู่เขาคิดดีเขาการมองย้อนมาของคนที่พี่เบิร์ตจะมีความรู้สึก
ค่ะ
มากๆกับการคนที่มองพี่เบิร์ตเข้ามาว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่น้อง
ค่ะ
เขาใช้ถ้อยคำผ่านความคิดเขาออกมาว่ารักคำเดียวทำให้พี่ได้ไปต่อจนถึงวันนี้พี่ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ทำงานแล้วเขาให้เขาให้เกียรติพี่เขามากครับเวลาเวลาทำอะไรตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็เก่งมาก
ค่ะ ไอตัวเนี้ยเก่งแล้วก็น่าจะกล้าคุมพี่ร้องด้วยนะ
ตัวนี้เก่ง โอ้ทุกคนกล้าหมดเลยครับตอนนี้
แหลมกล้าเหรอครับกล้าคุมพี่เบิร์ดเหรอครับ
แหลมกล้าแล้วคุมแล้วครับ
ตอนคุมร้องนี่รู้สึกยังไงบ้าง
มันขี่คอเลยครับ
นั่นพี่คะนั่นผีชัตเตอร์แล้วค่ะตอนคุมร้องนี่แหลมสมมุติเรามีอะไรที่เรารู้สึกว่าพี่ครับผมอยากได้อย่างเงี้ยแหลมจะบอกเขาว่ายังไง
คือตอนแรกผมก็เกรงนะครับ ก็คิดว่าจะดีเหรอครับอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ดูว่าไม่เกรงนะ
จะดีเหรอจะดีเหรอ
ครับ แต่ก็ยาวไปเลยครับ
ยาวเลยครับ
สุดท้ายก็พี่เบิร์ตเอาอีกได้ไหมอะไรเงี้ยครับ เราก็บอกว่าพอแล้วพี่ก็บอกว่า พี่ว่าพี่ได้อีกนะ
พี่เขาไม่เลิกง่าย
ใช่ครับ
นะคะแล้วแรงบันดาลใจกับเพลงนี้มาจากไหนคะพอจะบอกได้ไหมคะ
ก็ผม ผมจะได้ยินคำนี้มาตลอดตั้งแต่เด็กนะครับ ตั้งแต่นานตลอด คือพี่เบิร์ตจะพูดกับทุกคนตลอดว่าเบิร์ตรักทุกคน ซึ่ง ผมณคนในในวันที่เป็นคนดูทีวีนะครับ เราก็รู้สึกจริงเหรอ คือคือ คือ
เออถามสิถามถามถามเขาสิถาม
คือคือเรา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 อยู่ในสถานะของคนฟังเพลงครับ เราไม่รู้ว่าความรักระหว่างศิลปินกับแฟนเพลงเนี่ยมันมันมันจริงเหรอ คนที่ไปตามกรี๊ดอย่างเงี้ยเขารักจริงเหรอ
อืม
อืม อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยณวันนี้เราเรามาเป็นศิลปินบ้าง เราก็เรียนรู้ว่าเอ้ย
แล้วก็รู้แล้ว
จริงๆแล้วคนที่มีความสำคัญกับเรามากนะไม่ใช่ใครเลยคือแฟนเพลง
ค่ะ
คือความรักจากแฟนเพลงทั้งนั้นที่ทำให้เราเนี่ยเดินต่อมาถึงกันจนวันนี้ ผมก็เชื่อว่าแล้วผมก็เข้าใจพี่เบิร์ดว่าทำไมพี่เบิร์ดถึงรักทุกคน
ไอ
เองเอาเงินเอง
เอองั้นไม่ต้องฟังก็ได้วะ
อ่ะงั้นโอ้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 ได้สิครับได้
อ่ะฟังสินะเดี๋ยวเขาจ่ายให้นะเดี๋ยวเขาจ่ายนะ
ได้เดี๋ยวให้ให้น้องฟังให้แม่ฟังอ่า มือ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 แย่
รักคำเดียวที่เปลี่ยนแปลงทุกๆอย่าง รักคำเดียวทำให้ใจฉันสว่างเปลี่ยนฝันมืดดำเปลี่ยนฟ้ามืดดำให้มีดาว เพราะเธอเพราะเธอรักคำเดียวทำให้ฉันได้ไปต่อ รักคำเดียวเพียงเท่านี้ก็เกินพอไม่ขอมากมายไม่ขอมากไปแค่มีเธอ ฉันก็สุขหัวใจ นานเท่าไรที่ยังไงไปด้วยกัน นานเท่าไรที่ยังไงถ้ามีเธอที่รักอยู่ฉันไม่ขอสิ่งใด นอกจากคำนี้คำว่ารัก
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยนะคะ
โจ้กดกดกดโจ้กดกด
ขอบขอบคุณมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ได้เห็นชัดๆใกล้ขนาดนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
ร้องจ่าๆตรงนี้เลยอ่ะ
คุณไม่เคยเห็นเขาตัวเป็นๆร้องเพลงโชว์
เขาก็ใกล้สุดก็ในห้องอัดแต่เมื่อกี้นั่งกันอยู่ตรงนี้ผม
เออ
เพลินมากเลยอ่ะ
มันเพลินไหม
ครับผม
ดีใจด้วยที่คุณมีความสุข
หันมาทางซ้ายคุยกับคุณปุ๊บผมมองตรงนี้สวยมากเลย
ไม่ใช่
น้องใหม่คะเดี๋ยวทำงี้นะ
ชวนผมคุยบ่อยๆนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะชวนคุยเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวน้องใหม่นั่งไว้งี้นะคะโจ้สบายดีไหม โจ้โจ้ทานข้าวหรือยังคะ โจ้ว่าอ้อมสวยไหมคะอย่างเงี้ยอ่ะ
โอ้ยอย่าดิเขาเขินเขาเขินเขาเขิน
เขินใช่ไหมนั่งใกล้คนสวยแม่
อย่าไปสิงน้องเขา
ก็จะได้หันมองน้อง
เฮ้ยอ้อมแต่วันนี้ผมสวยมาก
อ๋อ
ผมอย่างเดียว
ฉันมาทำอะไรที่นี่ นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่แล้วมาถึงจุดที่โดนเหยียดหยามขนาดนี้ได้ยังไง
ถึงจุดนี้ได้ไง ชมจาก
พี่ชมนะคะ